สวัสดีครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธ 5.0 ตัวรับสัญญาณบลูทูธตัวนี้ สามารถใส่ Memory Card ฟัง MP3 ได้ด้วยนะครับ ใช้ Memory Card แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปทางช่องนี้ ฟัง MP3 ได้ด้วย ตัวรับสัญญาณบลูทูธทั่วๆไปส่วนมากก็จะ ใส่ Memory Card ไม่ได้นะครับ ไว้ฟังบลูทูธอย่างเดียว อันนี้ก็ใส่ไม่ได้ แต่ตัวนี้ใส่ได้นะครับ ซึ่งผมใช้เป็นประจำอยู่ ตอนนี้แบตเตอรี่เกิดบวมครับ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่กล้าใช้กลัวว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จะทิ้งไปก็เสียดายครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันครับ ตอนนี้เราก็มาแกะแบตเตอรี่ดูก่อนครับ ว่าเขาบอกขนาดของแบตเตอรี่ไว้ที่ตัวแบตหรือเปล่า ตัวนี้ไม่มีบอกอะไรไว้เลยครับ เราก็มาวัดดูเองครับ ตัวนี้ความกว้างของแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ 12 มิลนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ 5 มิล ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 35 มิลครับ เมื่อเรารู้ขนาดของแบตเตอรี่แล้วเราก็เข้าไปหาซื้อครับ แล้วเราก็เข้าไปหาในเว็บ Lazada ครับ พิมพ์คำว่า แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ ก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกมากมายครับ เราก็เลือกให้มันตรงกับขนาดของเรานะครับ ผมก็มาสะดุดตาตัวนี้ครับ ความกว้างตรงกับของเราเลยครับ 12 มิล ดู number ของเขาก็ได้ครับ คือ 501235 50 ก็คือความหนาของแบตเตอรี่ 5 มิล ความกว้างของแบตเตอรี่คือ 12 มิล ความยาวคือ 35 มิล ราคา 50 บาท เราก็กดเพิ่มลงรถเข็น แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับ 50 บาทนี้ต้องบวกค่าส่งอีก 29 บาทนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมาแล้วครับ ในราคารวมค่าส่งด้วย 79 บาท นี่นะครับเบอร์ 501235 ความยาว 35 มิลพอดี ความกว้าง 12 มิล ความหนา 5 มิล ก็โอเคครับ ตรงกับที่เราต้องการ ใส่กันได้พอดี เราก็มาถอดตัวเก่าออกก่อนครับ ตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับ ผมก็จะใช้พลาสติกคีบอีกชั้นหนึ่ง นี่เราก็มาถอดตัวเก่าออก ไปจิ้มไม่ตรงนะครับ ตัวนี้ยังมีไฟอยู่นะครับระวังอย่าให้เขาไปชนกัน ก็เอาตัวใหม่มาใส่ วัดไฟดูก่อนครับมีไฟไหม ตั้งไปที่ไฟ DC นะครับ สีแดงจับขั้วบวก ก็มีอยู่ 3.9 โวลต์นะครับก็ใช้ได้ครับ อันนี้ก็ใส่กาวสองหน้าอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่แล้วก็ กดติดเข้าไป เมื่อเราใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วเราก็มาประกอบกลับเข้าที่เดิมกันครับ ตัวปุ่มกดเบาเสียงเร่งเสียงตัวนี้จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวก ให้ตรงกับปุ่มเร่งเสียงนะครับเครื่องหมายลบให้ตรงกับปุ่มเบาเสียง ปุ่มเร่งเสียงก็อยู่ทางหัวแจ็คนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลองเสียงกันครับ ตัวนี้ผมจะใช้ แอมป์ขยายตัวนี้ลองเสียงนะครับ หรือใครจะไม่ผ่านแอมป์ขยายก็ ใช้หูฟัง เสียบหูฟังเปิดฟังก็ได้นะครับ แต่ อันนี้ผมจะใช้แอมป์ขยายเสียง เปิดบลูทูธครับ
Power on.
กดก็จะมี
Bluetooth mode.
ไฟสีน้ำเงินนี้ขึ้นสีน้ำเงินขึ้นกระพริบอยู่นะครับ เราก็มาเปิดโทรศัพท์เปิดบลูทูธ อันนี้เคยเชื่อมต่อถึงกันไว้เขาก็จะเข้าแบบ
The Bluetooth device connection is successful.
ง่ายๆเลยครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟก็จะหยุดกระพริบนะครับ เรียบร้อยเราก็ไปทดลองฟังเสียงกันเลยครับ ผมก็จะชอบเพลงนี้ครับเปิดเพลงนี้ฟังเลยครับ มีโฆษณากดข้ามไปก่อนครับ ตอนนี้ เราก็จะมาเบาเสียงเร่งเสียงที่ตัวนี้ได้นะครับ กดค้างก็จะเป็นเร่งเสียงนะครับ กดเครื่องหมายลบค้างก็จะเป็นเบาเสียง กดเครื่องหมายบวกค้างก็จะเป็นการ เพิ่มเสียงนะครับ แต่ถ้าเรากด แล้วปล่อยก็จะเป็นการเปลี่ยน คลิปนะครับเปลี่ยนไปคลิปที่รออยู่ข้างหน้า กดถอยหลัง ก็จะกลับมาคลิปเดิมนะครับ ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆครับ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ กดตัวนี้ก็จะหยุดครับส่วนกดตัวนี้จะหยุดชั่วคราวนะครับ นี่กดตัวนี้หยุดชั่วคราวเล่นต่อ หยุดชั่วคราว ตัวนี้เล่นต่อ ปุ่มเครื่องหมายบวกคือเร่งเสียง ปุ่มเครื่องหมายลบคือเบาเสียงนะครับ ต่อไปนี้เราจะทดลอง Memory Card นะครับ เอา memory card เสียบเข้าไปทางช่องนี้ครับ ระวังนะครับ มันเด้งออกได้ต้องเอามือคุมไว้ก่อน เผื่อมันกดพลาดมันจะดีดออกมา
Music.
นี่ก็จะเป็นฟังเพลง MP3 ตัวนี้จะไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ออกไปได้เลย ตัวนี้ก็จะฟังเสียงจาก Memory Card ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเพลง เบาเสียงเร่งเสียงได้ ถ้าเรากดค้างก็จะเป็นเบาเสียงนะครับ กดค้างตรงเครื่องหมายบวกก็จะเร่งเสียง แต่ถ้ากดปล่อยก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลงนะครับ นี่จะเป็นการเปลี่ยนเพลง ตัวนี้ก็จะเสียบชาร์จ ผมจะเสียบชาร์จไว้ก่อนนะครับ เพราะแบตเตอรี่จะอ่อน ขณะนี้แล้วก็ทำการชาร์จเครื่องหมายสีแดงก็จะติดอยู่นะครับ ก็ชาร์จไปฟังไปได้นะครับก็การเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับตัวรับสัญญาณบลูทูธก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ